สิ่งแรกที่เขาต้องเห็นสัมผัสด้วยสายตาก็คือความสวยงาม อย่างที่สองก็คือความแปลก และอย่างที่สามมันมีความโดดเด่นตั้งแต่วิธีการหรือว่าเทคนิคต่างๆที่อยู่ในผืนผ้าหนึ่งผืนผ้า ฉะนั้นเนี่ยตัวมูลค่าที่มันตามมาเนี่ย มันอยู่ที่ความพอใจ
คุณค่ามันอยู่ที่ความรู้สึกอารมณ์ที่เราใส่ ใส่ลงไปในผ้า แต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน คุณใส่ความรู้สึกของคุณไป แล้วใจคุณก็ใส่ลงไปด้วยในผ้าผืนนั้น แล้วมันจะมีแค่ชิ้นเดียว
ถ้าเราใส่แล้วไม่เหมือนใคร เราก็เกิดความภูมิใจ เราก็จะรู้สึกว่าเออฉันแต่งตัวไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์ มีสไตล์ ซึ่งคำว่าสไตล์เนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้ มันต้องมาจากข้างในของแต่ละคนด้วย
ถ้าเราอยากรู้เราต้องรู้ให้ให้ทุกอย่างรู้ให้ลึกรู้ให้จริงหรือรู้ให้ออกมาเลย ความรู้สึกของเราเอาความรู้สึกของเราออกมา เอานิสัยของตัวเองออกมา ใส่ในผ้าซะ
SriYalaBatik ทำตั้งแต่การเขียนกราฟผ้าก่อนจะทอในตัวของผ้าปลางิง ฉะนั้นเนี่ยพอลวดลายที่ออกมามันจึงจะเป็นเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่ม ความแตกต่างมันมีตั้งแต่การเฟ้นหาวัตถุดิบ เราลงทุนเดินทางไปผูกฝ้ายเอง แล้วไปสร้างกลุ่ม กลุ่มเพื่อที่จะทอผ้าให้เรา จนปัจจุบันเนี่ย ทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นสิบกว่าปีแล้ว แล้วพอยิ่งตัวลายอีกตัวสีอีก โดยเฉพาะกลุ่มของในเรื่องของสีธรรมชาติ เราคิดว่าเราค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับ ความเป็นลวดลายดั้งเดิม กับเอาเรื่องของเทรนเทรนสีในเรื่องของแฟชั่นมาปรับเข้าหากันเนี่ย มันสามารถทำได้ สิ่งหนึ่งที่เราทำควบคู่กันก็คือการอนุรักษ์กับความร่วมสมัย เอาเรื่องราวของความเก่าแต่ไปผสมกับความใหม่ในเรื่องของเทรน
เมื่อก่อนพี่เป็นชื่อของกลุ่มเยาวชนบาติกแฮนด์เพนท์เพราะว่าเด็กๆพี่จะเป็นเด็กเยาวชนที่ เป็นกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าเด็กพวกนี้อารมณ์เขาจะไม่นิ่ง แล้วเขาไม่ได้จบศิลปะ แต่เขาได้มามาซัดลงตรงนี้มาขีดลงตรงนี้ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งอะเอาสีที่สนุกให้เขาสดใสให้เขา เขาก็จะโอเคขึ้นพอเขาทำเสร็จเฮ้ยผมทำได้เหรอ สถานที่ตรงนี้เป็นที่เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยและการทำศิลปะไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งคุณเอาอารมณ์และความรู้สึกของคุณมาใส่ในผ้าได้และผ้าสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมาย
ผ้าเป็นเรื่องเล่าของวัฒนธรรม อย่างผ้าปะรังยิงที่เราทำหรือว่าที่เรารื้อฟื้นมาเนี่ยทุกกระบวนการของเทคนิคของบาติกรวบรวมอยู่ในผ้าหนึ่งผืนอย่างเงี้ยลักษณะของวัฒนธรรมมันมีความต่างกัน มันจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันจะมีกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะชัดเจน อันนี้ผมถือว่า เป็นเสน่ห์เสน่ห์ของท้องถิ่น